แต่ก่อนหยองจะคอยห้ามพี่นะว่าอย่าบวกกับก้อยหลังๆหยองก็ไม่ค่อยห้ามแล้วนะ
เพื่อนๆที่ซื้อซอสไปแล้วยังทำไม่ถูกยังทำแล้วงงๆเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าทำยังไง ทำให้แบบว่าเหมือน ที่ร้านนี่แหละเหมือนลูกค้ามากินที่ร้านนี่แหละ รสชาติจะเหมือนกันนี่แหละทำแล้วลูกค้าจะติดใจ สวัสดีครับเพื่อนๆครับดูคลิปแล้วเห็นลูกค้าเยอะจนไม่มีที่จะนั่ง เอ๊ะทำยังไงวะเต๋าอยากทำให้เหมือนน้ำซุปเหมือนที่ร้านของเต๋าเหลือเกินที่ซื้อเวลาซื้อซอสไปแล้วช่วยแนะนำอีกทีได้ไหมโอเคครับทำไม่ยากครับทำไม่ยากเลยถ้าได้ซอสแตกซิกไปแล้วถ้าซื้อซอสแตกซิกไปแล้วทำไม่ยากครับผมจะทำให้เหมือนที่ร้านนี่แหละ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ครับที่ซื้อซอสไปแล้วครับนะผมจะมาแนะนำนิดนึงเวลาทำน้ำซุปเนี่ย เวลาเราทำน้ำซุปสมมุติเราทำน้ำ10 ลิตรนะครับทำน้ำแค่10 ลิตรหรือทำน้ำ10 กระบวยก็ใส่ซอส1 กระบวยเอ้าพูดที่น้ำ10 ลิตร พอทำน้ำ10 ลิตรเราก็ใส่เครื่องเทศเครื่องเทศที่ซื้อไปซองนี้50 บาทผมแนะนำให้ใส่แค่ครึ่งหนึ่งพอครับใส่ครึ่งหนึ่งพอซอสตัวนี้2 ลิตรก็ใส่แค่ลิตรเดียวนะ ซอสแตกซิก2 ลิตรให้ใส่แค่ลิตรเดียวที่ซื้อไปทำกินที่บ้าน ใส่แค่ลิตรเดียวแล้วก็มีรากผักชี ประมาณ1 กำมือหรือประมาณครึ่งถ้วยข้าวก็ได้ครึ่งถ้วยถ้วยข้าวถ้วยน้ำจิ้มนี่แหละถ้วยข้าวที่กินที่ร้านประมาณครึ่งถ้วยรากผักชีครึ่งถ้วย กระเทียมกลีบอีกครึ่งถ้วยปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เทลงไปในน้ำ10 ลิตรแล้วอย่าลืมพริกไทยประมาณสัก ครึ่งช้อนหรือช้อนหนึ่งก็ได้ครึ่งช้อนช้อนหนึ่งก็ได้ใส่ไปเถอะไม่เป็นไรพริกไทยทำให้หอมแล้วข่าแก่สดอีกทุบลงไป แค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วจริงๆแล้วทีนี้เราก็เอาเนื้อเข้ามาหย่อนครับเอาเนื้ออยากกินเนื้ออยากกินเป็ดอยากกินไก่ ก็ต้มไปในหม้อนั่นแหละครับผมต้มไปในหม้อต้มจนกว่ามันสุกต้มจนกว่ามันจะได้ที่นั่นแหละแล้วก็เอาขึ้นมากิน แต่ถ้าเป็นเนื้อ3 ชั้นที่ผมทำที่ร้านเนี่ยพอต้มเสร็จปุ๊บผมหย่อนไปในหม้อพอต้มเนื้อตึงๆมันหมาดผมก็จะขึ้นมาหั่น เอาขึ้นมาหั่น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 เป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วผมก็จะไปตุ๋นต่ออีกทีนึง เอาไปตุ๋นต่ออีกทีนึงก็เอาน้ำซุปที่ไหนไปตุ๋นก็คือน้ำซุปที่เราปรุงนี่แหละเอาไปตุ๋นอีกทีนึง ตุ๋นจนกว่ามันจะนุ่มได้ที่แหละแล้วก็เอามาขายแล้วตัวนี้น้ำซุปมันก็จะอร่อยครับ ทำไม่ยากเพื่อนๆทำไม่ยากครับสนใจเหลือเกินเวลาผมทำคลิปแล้วเพื่อนๆที่ดูในคลิปแล้วก็สนใจทักมาผมไม่มีเวลาตอบครับถ้าสนใจซอสแตกซิกให้ทักเข้าไปในเพจเต๋าแตกซิก เต๋าแตกซิกตรงกล่องข้อความเพจทักว่าสนทักไปเลยครับว่าอยากได้สินค้าตัวไหน มีสินค้าตัวไหนบ้าง <coughs> ก็ผมก็จะมีอยู่ซอสแตกซิกตัวนี้ไซส์2 ลิตร ราคา300 บาท เก็บค่าส่งตรงไหนก็คือว่าโอนค่าส่งมา แล้วเราจะส่งให้ทางเคอรี่ครับผมค่าส่งแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ซอสตัวนี้ ซอสแตกซิกขวดเล็กเนี่ย ขวดเล็กในไซส์80 บาท ทำน้ำได้เท่าไหร่ทำน้ำได้5 ลิตรก็คือปริมาณประมาณครึ่งลิตรอ่ะ แล้วเครื่องเทศตัวนี้ซองนี้50 บาทครับใช้น้ำได้เท่าไหร่เอาไปทำเทละทีก็ต้มหม้อหนึ่งน้ำ20 ลิตรก็สามารถใช้ได้เลย ใช้ได้ทั้งถุงเอาง่ายใช้ได้ทั้งถุง คนที่เพื่อนๆที่ซื้อไปลูกค้าที่ซื้อไป ใช้วันละถุงละถุงถุงต้มวันละหม้อก็กลิ่นเครื่องเทศก็จะหอม แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้แกลลอนใหญ่ก็แนะนำนิดนึงว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วให้ดูนิดนึงครับเพราะว่าสินค้าในการส่งมันก็ใช้เวลาในการส่งประมาณเป็นวัน2วัน ครับอย่าลืมครับทำไม่ยากนะครับถ้าอยากทำให้เหมือนรสชาติเหมือนที่ร้านทำเหมือนผมเนี่ยครับมันทำบ่อยๆฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็รสชาติก็จะเหมือนกันไม่ต้องไปซื้อซอส น้ำปลาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอมน้ำมันหอยชูรสรสดีน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมไม่ต้องไปซื้อครับหิ้วขวดเดียวทำได้เลยจบเลยจบจริงๆก็จะเหมือนรสชาติที่ร้านผมนี่แหละนะ ลองทำดูครับหลายคนใช้แล้วติดใจสั่งแล้วสั่งอีกบางคนเปิดร้านได้แล้ว ก็เยอะแยะครับที่ดูคลิปผมแล้วไม่เข้าใจให้โทรมาถามเต๋าได้เลยโทรมาถามแล้วผมจะบอกผมจะแนะนำแต่ช่วงผมขายของผมอาจจะยุ่งนิดนึงครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำกันนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าลองดูถ้ามีทำเลดีๆก๋วยเตี๋ยวใครๆก็กินครับผมว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จะคำว่าก๋วยเตี๋ยวครับผมโอเคผมรีบขายของก่อนมีคลิปดีแนะนำกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย